สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวเกษตรนะครับ ตอนนี้อยู่กับยอดชายฟาร์มนะครับ วันนี้จะมาอัปเดตต้นฝรั่ง กิมจูที่เรา ทยอยปลูกช่วงนี้นะครับ ในป่าอ้อยนะครับ ในสวนอ้อยเก่านะครับ เราจะทำโซนนี้เราจะขยายพื้นที่ออก นะฮะให้ได้ประมาณ สี่ร้อย ต้นนะครับ หลังจากที่ลงปลูกไปแล้วนะครับ ได้ประมาณ สิบ วันนะฮะสิบ กว่าวันนะครับ เขาก็จะเริ่มแทงยอดนะครับ กิ่งพันธุ์นี้เป็นกิ่งพันธุ์ที่สวนเราเองนะครับ เราทำกิ่งพันธุ์เองนะครับ ตอนนี้เริ่มใส่ปุ๋ยคอกแล้วนะครับ เพราะว่ารากเขาขยายตัวแล้วนะครับ ยอดเขาแทงแล้วนะครับ ปุ๋ยคอกก็จะเป็นปุ๋ย อันนี้เป็นปุ๋ยขี้เป็ดนะครับ เราใช้แกบ นะครับ แกบ ดิบนะครับ เทรองพื้นไว้ในคอกเป็ดนะฮะ ถือว่าโอเคนะครับ มันไม่ร้อนนะครับ ใส่ได้เลยนะฮะ ถ้าเป็นขี้หมูหรือว่าขี้วัวครับเขาเขาจะเขาจะมีความร้อนนะครับ ไม่แนะนำไม่ใส่นะครับ ต้องหมักก่อนนะครับ แต่ขี้เป็ดนี้ไม่ต้องหมักนะครับ พี่น้อง ไม่เป็นไรนะครับ อัปเดตนะครับ พาเดินชมสวน ในโซนที่ขยาย นะฮะ ออกมานะครับ จากสวนใหญ่นะครับ เราก็จะเอาพวก เศษใบไม้นะครับ หรือว่าเศษอ้อยนะครับลำอ้อยใบอ้อยนะครับ หรือว่าเศษหญ้ามาคลุมไว้นะครับ เพื่อให้เป็นอินทรีย์วัตถุนะครับ ถือว่าไม่ตายนะครับ ปลูก ได้ประมาณตัวนี้ลงห้าสิบต้นนะครับ ไม่มีตายสักต้นเลยนะครับ เพราะว่ากิ่งพันธุ์ที่สวนเราแข็งแรงมากนะครับ ปีหน้าก็คงจะเอาอ้อยออกนะครับ พี่น้อง เพราะว่าอ้อยเราจะเข้าตอที่สามแล้วนะครับ ลำเขาจะเล็กแล้วนะครับ อ้อยเป็นอ้อยสุพรรณบุรีห้าสิบสลับคั้นน้ำนะครับ พี่น้อง เราก็จะ ใช้ใบอ้อยนะครับ มาห่มดิน นะฮะ เดี๋ยวจะทยอยทำความสะอาดนะครับ ลอกกาบอ้อยแล้วมาห่ม ต้นฝรั่งนะครับ ต้นฝรั่งที่สวนเรานะครับ เรามีจำหน่ายนะครับ แต่ตอนนี้ทางสวนยังไม่พอที่จะส่งลูกค้านะฮะเพราะว่าเราก็ปลูกเยอะนะครับ ปีนี้ เป้าหมายเราก็จะลงถึง หนึ่งพัน หนึ่งพัน ต้นนะครับ นี่ถือว่า ต้นโตนะครับ เมตรกว่านะครับ ต้นโตนี้ข้อได้เปรียบนะครับ ก็จะ หกเดือนถึงเจ็ดเดือนนะครับ เราก็จะเอาลูก นะครับ เราก็จะห่อ ได้ผลผลิตนะครับ ต้นโตนะครับ โตเร็วนะครับ กิ่งโตโตเร็ว เราทยอยใส่นะ มูลขี้เป็ดนะครับ ตอนนี้ ถือว่าสวยนะครับ เพราะว่ากิ่งที่สวนเราจะกิ่งจะไม่แก่มากนะครับ เราจะ กิ่งที่สวนเราจะพอดีรากเขาจะ หากินเก่งนะครับ โตเร็วนะครับ สามสี่เดือนก็ติดลูกแล้วนะครับเนี่ย แต่เรายังไม่เก็บไว้นะครับ ลูกเราเด็ดทิ้งไปก่อนนะครับ ลำต้นใหญ่นะครับ สำหรับต้นฝรั่งที่สวนของเรานะ แต่ยอดนะครับ แทง ออกทรงพุ่มแล้วนะครับ พาเดินชมนะครับ อาจจะรกหน่อยนะครับ ช่วงนี้ยังไม่จัดการสวนนะครับ นี่ครับคืออินทรีย์วัตถุนะฮะนี่ที่เราจะใช้ห่ม หรือให้เขาเป็นปุ๋ย ในอนาคตนะครับ ย่อยสลายเป็นปุ๋ยนะครับ เป็นอาหารไส้เดือน สังเกตดินที่สวนเรานะฮะ เราปลูกอ้อยมาสองปีนะครับ ดินเขาจะร่วนนะครับ จะมี ขุยไส้เดือนนะครับ ขึ้นเต็มเลยนะฮะ ดินของเราจะดำนะสีดำ รู้สึกว่า อินทรีย์วัตถุเยอะนะฮะ เป็นที่อยู่ของไส้เดือนและจุลินทรีย์ นะครับ นี่ครับคือ ดินที่ดี ก็จะมีขี้นะไส้เดือนหรือว่ามูลไส้เดือน ขึ้นมาแบบนี้นะครับ นี่คืออาหารของพืชแล้วนะครับนี่ เพราะว่าไส้เดือนได้ย่อยสลายข้างในแล้วให้เราแล้วนะครับ แล้วก็ใส่ต้น ฝรั่งของเรานะฮะเป็นปุ๋ยเลยนะครับ ทำเกษตรอินทรีย์ประหยัดต้นทุน นะครับ ดินดีนะครับ ปีนี้ฝรั่งที่สวนเราไม่พอส่งนะครับ เพราะว่ารสชาติเขาจะไม่เปรี้ยวนะครับ เขาจะกรอบและหวาน นะครับ เลยขายดีมากนะครับ เราจึงต้องขยายสวน ขยายออกอีกนะครับ เพื่อเพียงพอต่อลูกค้า ที่ได้สั่งออเดอร์เข้ามานะครับ กิ่งสวยมากนะครับพี่น้อง โอ้นะฮะหายากนะครับ กิ่งผมขายต้นละสี่สิบบาทนะครับ ต้นโตนะฮะแข็งแรงนะครับ รากเต็ม พร้อมที่จะเจริญเติบโตนะครับ ให้ผลผลิต นะครับ นี่ก็ปลูกในป่าอ้อยเลยนะครับ ปีหน้าคงจะเอาอ้อยออกนะฮะหรือไม่ก็ให้เขาอยู่ด้วยกันนะครับ แต่งกอให้มันสะอาดสะอาดนะครับ กิ่งสวยมากนะครับพี่น้อง โอเคครับ รอติดตามนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับ สำหรับ ฝรั่งกิมจูที่ปลูกใหม่นะครับ สวัสดีครับ